อยู่กันในช่อง sk จุดบาบาบุนนะครับ เราอยู่กันใน map Five Nights TD นะครับ เราจะมารีวิวตัวละคร Exclusive นะครับ ที่ต้องใช้ Robux เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux หรือ ฟักฟักทองหนึ่งแสนก็ได้นะ เจ้ามันชื่อว่า CLOWNTRAP นะครับ เป็นตัวระดับ SECRET ตี splash stun แล้วก็ damage สองพัน ไป สามพันห้าร้อย ระยะ ยี่สิบ ไป ยี่สิบห้า cooldown สองวิไป สองวิ ตอนนี้มี หมื่นหกพัน นะครับ ผมสุ่มได้แบบอันเนี้ย splash stun เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว CLOWNTRAP ตัวนี้ ว่าดีหรือไม่ดี ผมจะเล่นในด่านหลุมศพแล้วกัน ในคืนที่ห้าโหมดมีเดียม อู้เกือบแตก วางเจ้าอิดมีไม่ทัน ไม่ติดไม่ติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ อู้งั้นมาเล่นแบบ easy ก่อนละกัน ที่จริงไหวนะ แต่แค่วางอิดมีไม่ติด ราคาวางเจ้า CLOWNTRAP ใช้แปดพันนะครับ เออ ขั้นแรก damage สองพันห้า ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า ใช้เงิน หนึ่งหมื่น ในการอัพ damage กลายเป็น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระยะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อัพขั้นต่อไป หนึ่งหมื่นสอง damage กลายเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะ สามสิบ ใช้เงินในการอัพ หมื่นหก ขั้นสุดท้าย damage เป็น สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะ สามสิบเอ็ดจุดสาม สามารถวางได้สามตัวนะครับ นี่ จะเป็นแบบ Springtrap ถือค้อนสีตัวเป็นสีชมพูชมพู มี เหมือนกระดูกอยู่ด้านในด้วย เดี๋ยวเดี๋ยววางตัว buff damage กับลด cooldown damage กลายเป็น หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสาม ระยะ สามสิบเอ็ดจุดสาม cooldown ลดเหลือ หนึ่งจุดสอง นะครับ มาดูกัน วางแค่โคมไกกับ ClownTrap จะสามารถผ่าน easy ได้ไหม ตัวนี้มันตีเป็น splash สตะแล้วก็ stun นะครับ stun ของมันน่ะ ก็คือตีแล้วมัน ชะงักไปประมาณสองวิอ่ะ แล้วมันก็เดิน แล้วก็ตี stun ด้วย แต่กับบอสมันไม่มีผลนะ อ่า wave สิบห้าแล้ว นี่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 มัน stun อยู่เนี่ย มันจะเดินเดินติดอะแบบ เหมือนมีกำแพงแล้วมันถนอยู่ขวางหน้ามันอะ มาบอสมาแล้วเลือดสามแสนห้าหมื่น สามตัวจะสามารถ ตีมันตายได้ไหม ไหวนะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกหกชั่วโมงก็จะ อัปเดตใหม่แล้ว จะเอาอีเวนต์ฮาโลวีนออก ทั้ง มีอยู่หนึ่งพันงั้นสุ่มก่อนแล้วกัน โอ้ไม่ได้อันดีๆเลย อ่า เจ้า CLOWNTRAP ตัวนี้ ถือว่า เป็นตัวละครที่ดีนะ ผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นกลางๆอ่ะ แบบ มีตัวยังไม่ค่อยโหดมาก ผมก็มีตัวดีอยู่ มีในแม่อยู่สามตัว แต่ไม่ค่อย อันนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ผู้เล่นที่มีตัวละครแบบในแม่โหดๆกว่าเนี่ย เออ ไม่ต้องใช้ก็ได้ หรือใช้ก็ได้ แต่ตัวละคร จากอีเวนต์ฮาโลวีนเพิ่งเก็บนะเนี่ย เพราะว่า เป็นตัวอีเวนต์เนี่ย เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนครั้งแรกด้วย ก็ ขอ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาดูด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณ นะครับ ขอบคุณครับ